Walk with God โดยคริสตจักรพระสิริแห่งการเก็บเกี่ยว ผู้บุกเบิกความเชื่อของเรา ฮิบรูบทที่ สิบสอง ข้อ สอง หมายเอาพระเยซูเป็นผู้บุกเบิกความเชื่อ และผู้ทรงทำให้ความเชื่อของเราสมบูรณ์ พระองค์ได้ทรงอดทนต่อกางเขน เพื่อความรื่นเริงยินดีที่ได้เตรียมไว้สำหรับพระองค์ ทรงถือว่าความละอายนั้นไม่เป็นที่สำคัญ และพระองค์ได้ประทับณเบื้องขวาพระที่นั่งของพระเจ้า พระเยซูรับสภาพเนื้อหนังของเราด้วยความอดทน เพื่อความรื่นเริงยินดีที่เราจะได้รับ นี้เป็นผลของความอดทน แม้แต่บุตรของพระเจ้าจะได้รับความชื่นชมยินดี แต่ก็ต้องผ่านความอดทน ความยากลำบาก เมื่อพระองค์เสด็จเข้ามาในโลกนี้ พระเยซูไม่ได้รับเกียรติ พระองค์เกิดในคอกสัตว์ เมื่อเป็นเด็กก็ต้องหนีความตาย เมื่อเติบโตขึ้นมาก็ต้องเป็นหัวหน้าครอบครัว ทำงานช่างไม้ หาเลี้ยงครอบครัว และพ่อเสียไปแล้ว เมื่อก่อนเริ่มพันธกิจ พระเยซูเริ่มทำงานในถิ่นทุรกันดาร ในที่ที่ยากลำบากมาก ไม่มีแอร์ ไม่มีทีมงาน ไม่มีลูกน้อง ไม่มีเงิน ไม่มีที่พัก ไม่มีอาหาร ความยากลำบาก ได้สร้างบุคลิกลักษณะภายในของพระองค์ เพื่อพร้อมสำหรับงานที่สำคัญยิ่งของพระบิดา ด้วยการเชื่อฟังพระบิดาเท่านั้น ไม่ใช่ตามใจ ตามเนื้อหนังพระองค์เอง พระองค์จึงสามารถสำเร็จบนไม้กางเขนเพื่อเรา หลายครั้งเราเข้าใจผิดและคิดเองว่าเราเป็นบุตรของพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ เราเป็นแก้วตาดวงใจของพระเจ้า พระเจ้าจะไม่ให้เราเผชิญกับความทุกข์ยาก ไม่ใช่ความคิดของพระเจ้า ยิ่งเราเป็นบุตรที่รัก พระองค์จะนำเราผ่านสถานการณ์ที่ยากลำบาก เพราะว่าพระเจ้าทรงรักเรา และประสงค์ให้ความเชื่อของเราสมบูรณ์ ได้รับความรื่นเริงยินดีร่วมกับพระบุตร วันนี้ไม่ว่าเราจะเผชิญความยากลำบากอะไร ให้เอาพระเยซูเป็นแบบอย่างในการบุกเบิกความเชื่อของเราไปข้างหน้า ขอพระเจ้าอวยพระพรพี่น้องทุกท่านค่ะ